สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีการรายงานว่ากองทัพเรือของจีนเดินทางถึงเมียนมาพร้อมเรือรบ3ลำเพื่อปฏิบัติการซ้อมรบร่วมกับกองทัพเมียนมาโดยข้อมูลของรัฐบาลทหารระบุว่าเรือพิฆาตเรือฟริเกตและเรือเสบียงที่บรรทุกลูกเรือหลายร้อยคนเดินทางถึงท่าเรือติลาวาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อเตรียมพร้อมก่อนการซ้อมรบด้านความมั่นคงทางเรือระหว่างเมียนมาและจีนตามการรายงานรัฐบาลทหารไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับรูปแบบการซ้อมรบแต่สื่อของรัฐรายงานว่ากองกำลังเฉพาะกิจทางเรือของจีนมีลูกเรือ700คนที่เต็มไปด้วยสมรรถภาพซึ่งรัฐบาลปักกิ่งเองถือว่าเป็นพันธมิตรรายใหญ่และเป็นผู้จัดหาอาวุธให้กับรัฐบาลเผด็จการทหารของเมียนมาโดยได้ปฏิเสธที่จะประณามการทำรัฐประหารของกองทัพในปี 2564 ดังกล่าวอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของสองชาติเริ่มสั่นคลอนจากปัญหาการสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมาและกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ใกล้ชายแดนจีนโดยรัฐบาลเผด็จการกล่าวว่าชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ได้ใช้โดรนที่ผลิตในจีนและทำการโจมตีฐานที่มั่นและเข้ายึดศูนย์กลางการค้าและด่านหน้าทางทหารหลายสิบแห่งในรัฐฉานทางตอนเหนือของประเทศส่งผลให้การปะทะเกิดการลุกลามไปทางตะวันออกและตะวันตกของประเทศทำให้ผู้คนเกือบ 335,000 คนต้องอพยพหนีความรุนแรงออกจากพื้นที่ดังกล่าว